ความดันคุณต่ำมาก อุณหภูมิร่างกาย 40 องศา ถ้าไม่รีบไปโรงพยาบาลอาจช็อกได้นะคะ
ช็อกเลยเหรอครับ
เครื่องมั่วปะเนี่ย
เริ่มได้เลยครับ
ครับ
Faster. Faster.
เร็วอีกเหรอฮะ
Come on, faster.
อีกนะครับอีกไป
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ตอบแองจี้ด้วยค่ะ ความดันคุณต่ำมาก อุณหภูมิร่างกาย 40 องศา ถ้าไม่รีบไปโรงพยาบาลอาจช็อกได้นะคะ
ช็อกเลยเหรอครับ ผมแค่เหนื่อยเองนะครับ
ยังไม่เห็นมีอาการเลย เครื่องมั่วปะเนี่ย
ไหนว่า 92.4% ไง นี่ไม่ถึง 50% ด้วยซ้ำ
ในห้องนี้มี True Angel อีกเครื่องอะ
คุณจี
คุณดรีม เดี๋ยวผมโทรเรียกรถฉุกเฉินให้นะครับ
ค่ะ คุณจี
แองจี้โทรเรียกแล้วค่ะ อีก 7 นาที รถพยาบาลก็จะมาถึงค่ะ
True Angel เป๊ะเวอร์
คุณจี
เจ๋งว่ะ